ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องแมนส่วนหนึ่งเหมือนเดิม วันนี้ก็จะมาจัดลำดับคลิปเสียงบนเรือที่ผมชอบนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลย อันดับที่ 1 rms Titanic ชอบเพราะว่าเสียงนี้สูงมีเอกลักษณ์และก็มีเสน่ห์ลำดับต่อมา rms Olympic ปี 1911 ชอบเพราะว่าเสียงนี้มีความถี่ต่ำ ทรงพลังและมีเสน่ห์ ลำดับต่อมา rms LUSITANIA ปี 1907 ชอบเพราะว่าเสียงนี้มีความสูง มีเอกลักษณ์ แต่ก็ไม่ค่อยทรงพลังเท่าไหร่ ลำดับต่อมา rms Mauritania ปี 1907 ชอบเพราะว่าเสียงนี้มีความสูง ไพเราะ ทรงพลัง และมีเสน่ห์ แถมยังนุ่มนวลอีกด้วย ลำดับสุดท้าย rms AQUITANIA ปี 1914 ชอบเพราะว่าเสียงนี้มีความยิ่งใหญ่ดุดันทรงพลังและน่าเกรงขาม ก็ขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับ